สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่ตุ๊กตาแล้วก็น้อง
ตอม
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวภาษาอังกฤษใหม่แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ปิดไปแล้วน้องตอมก็งอแงไม่ยอมให้ปิดนะคะ เพราะฉะนั้นยิ้มหน่อยค่ะ อ่าโอเค งั้นคุณแม่ก็จะแบบพูดภาษาไทยแล้วให้น้องตอมบอกว่าภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไร โอเคไหม
Elephant
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค เริ่มจากอะไรดีนะ อ่า ม้าลาย ม้าลายคืออะไรคะ
ชิบะ
อ่า ช้างคืออะไรคะ
Elephant
อ่า เอ่อ กระต่ายคืออะไรคะ กระต่าย รู้ไหม Rab
ค่ะเล็บปิด
rabbit อ่า ม้าภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ฮอต
horse
อย่าอย่าเอาอันนี้อย่า
อ่า เอามาอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว อ่า ต่อไป อ่า อะไรอีกดี
ไม่เล่นนี้เล่นเล่นสีค่ะ
นี่
ไม่เอาค่ะเอาเอาสีค่ะ
พ่อภาษาอังกฤษว่าไงคะ
แต่
father โอ้ยไม่เอามันสกปรกเลย ให้เกิดอย่างเงี้ยไม่เอาแม่นึกว่าน้องตอมจะถือเฉยไม่เอาแล้วลูก ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วนะ เดี๋ยวคุณแม่จะไม่ให้เล่นแล้ว เก็บก่อน ปึ๊บปึ๊บ ดูเฉยๆอ่ะ ต่อไป คุณยาย คุณย่าภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ปิด
ฮะ คุณยายภาษาอังกฤษว่า
ปิดแต่
grand
แกมาแต่
grandmother แล้วอะไรอีกดีอะ อ่า อันนี้จมูกภาษาอังกฤษว่า
นอด
nose นี่ปากภาษาอังกฤษว่า
มาติด
ฮะ
นอด
nose แล้วก็นี่ปากภาษาอังกฤษว่า
เมา
mouth แล้วตาภาษาอังกฤษว่า
แม่จ๋าอย่าอย่าไปสีอันนี้ค่ะ
ระบายสีอะไร เราจะรีวิวกันก่อนไม่ใช่เหรอคะ แล้วเมื่อกี้ร้องไห้ทำไม จะรีวิวทำไมอ่ะ ฮะ เราจะรีวิวไหม
จะลืมค่ะ
อ่า งั้นก็เดี๋ยวก็ค่อยค่อยระบายสีไง นี่เป็นสีเคมีใช้ไม่ได้ ต้องไปใช้สีของตอม อ่า ต่อไปคุณแม่จะถามว่า
อย่าอย่าเอาสีฟ้า
ได้ค่ะ แพนด้าภาษาอังกฤษว่า
เพนด้า
อ่า อ่า แมวภาษาอังกฤษว่า
แคท
หมาภาษาอังกฤษว่า
ดอก
เก่งมากค่ะ อ่า เจ้าหญิงภาษาอังกฤษว่า
พิงแคท
princess เก่งมากค่ะ แล้วอะไรอีกดีนะ บอก
อ่าอะไรอีนี้นะ
อ่า จระเข้ภาษาอังกฤษว่า
ก็ขลาย
เก่งมากค่ะ แล้ว อ่า ครูภาษาอังกฤษว่า
อะไรนะ
ครู อะไรนะครูอ่ะ คุณครูอ่ะ
ที่เช
teacher เก่งมากค่ะ แล้วอะไรอีกดีนะ
ลีดีนะ
ปลา ปลา ปลาภาษาอังกฤษว่า
ฟิต
fish เก่งมากค่ะ อ่า ไข่ล่ะคะภาษาอังกฤษว่า
แอด
egg เก่งมากค่ะ ลิงภาษาอังกฤษว่า
มังคี
monkey อ่า อะไรอีกดีนะ
อะไรอีกดีนะ
น้องตอมบอกแม่สิคะว่าต้องต้องพูดอะไรคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น้องตอมรู้เนี่ยที่น้องตอมมาคุยกับแม่เนี่ย อ่ากล้วยดีกว่า
Banana.
อ่าแอปเปิลภาษาอังกฤษว่าอะไร
Apple.
เออเก่งมาก อ่า นางเงือกล่ะว่ายังไงนะ
Mate.
เมอ
Ma Mermaid.
<laughs> ใช่แล้วก็อ่า ต่อไปมือดีกว่ามือภาษาอังกฤษว่า
Mouse.
hand อันนี้ยังไม่ได้สอนนะคะ
Hand.
hand แล้วก็อะไรอีกดีเนี่ย อืมผมได้ไหมผมภาษาอังกฤษว่าอะไรเนี่ย
ดู
hair
Hair.
ใช่อ่ะร้องเพลง and อะไรเนี่ย and eye
Eye.
and
Hair.
ears
And mouth and nose. Head.
head
So daddy and so and toes.
โอ้เก่งสุดๆเลยค่ะคนเก่ง อ่ะงั้นวันนี้เราจบภาษาอังกฤษแค่นี้ก่อนไหมคะเอาไหมคะ
อะค่ะ
อ่าแล้วเราค่อยพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
Thank you ก่อน
Thank you.
<laughs> See you again นะคะบอกสิ
See you, see you again.
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
แม่แม่อาหารเรื่อง